โอเค ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบน Twitter ของเกม Helldivers ภาค สอง มี Artwork เป็นภาพแรกสุดเลยของหุ่น mech ใหม่ ซึ่งหลายคนก็น่าจะเห็นมาจากในตัว trailer มาก่อนหน้านี้แหละ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า Exo สี่สิบห้า Patriot Exosuit ก็เขากำลังบอกว่ามันกำลังผลิตอยู่ที่ดาวทเวียนควานน่าจะอ่านอย่างนี้นะ มันก็เป็นดาวดวงหนึ่งในเกมนี่แหละ ซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกับระบบสุริยะที่ตอนนี้พวก Terminator พวกหุ่นยนต์มันกำลังบุกอยู่เลย หลักๆนะก็จะเห็นตามรูปเลย แขนข้างขวาของมันจะเป็น minigun โคตรเท่อยากหยิบแบบคนน่าจะหยิบมาใช้ได้บ้างนะ แต่ที่เขาให้หุ่นมาก่อนก็ แล้วก็อีกข้างนึงจะเป็นจรวด missile ก็ดีเหมือนกันเอาไว้พวกสอยพวกบอสพวกอะไรอย่างงี้น่าสนใจอยู่ แล้วก็ในภาคแรกเนี่ยมันจะมีตัวที่คล้ายกันชื่อว่า Exo สี่สิบสี่ คิดว่าการเล่นโดยรวมเนี่ยมันก็คล้ายๆกันแหละ ยิง minigun สลับกับไอ้จรวด missile หรือจะยิงไปพร้อมกันเลยก็ได้ ถ้าเราแบบไม่กลัวเปลืองกระสุนนะ ก็หลักๆผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากไอ้ตัวเนี้ยในภาคแรกนะมันจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Exo สี่สิบสี่ แต่ว่าผมจะใช้อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้ Exo สี่สิบแปด Obsidian ไอ้ตัวเนี้ยแขนทั้งสองข้างของมันจะเป็น auto cannon บอกเลยโคตรโกง คิดว่าเขาน่าจะยังไม่อัปเดตเข้ามาตอนนี้เขาน่าจะอัปเดตเข้ามา patch ละหนึ่งตัวอะไรอย่างงี้เป็นแบบ drip feed ค่อยๆ ป้อนเราทีละตัว ก็ต้องรออัปเดตหน้ากันแล้วกัน แต่ยังไงในอัปเดตเนี่ยก็มีคนถามประมาณว่าเออ mech เนี่ยมันจะต้องซื้อเหรอ ต้องใช้เงินเติมซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆ ผมบอกตรงว่ายังไม่มีใครรู้ แต่จากที่ทีมงานเขาตอบคำถามพวกผู้เล่นใน Discord มาเนี่ย เขาก็มีการพูดถึงเรื่อง stratagem ใหม่ๆ ที่มันจะอัปเดตเข้ามาในเกม อย่างเช่นหุ่น mech อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกประมาณว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินซื้อนะ เพราะเขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจะเอายังไงประมาณนี้ แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ใน War Bond ใหม่ หรือว่า Battle Pass ใหม่ที่เขาเรียกอะไรมันก็ต้องใช้เงินเติมซื้ออยู่แล้วนะ พวก War Bond อะไรอย่างเงี้ยรวมกับพวกปืนใหม่ๆด้วย แล้วก็ชุดเกราะใหม่ๆ มันจะโดนมัดรวมอยู่ใน War Bond นั่นแหละ เพราะว่ามันคือ Battle Pass นะ ส่วนราคาของแต่ละ War Bond ใหม่เนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันด้วย ซึ่งผมก็เดาว่าที่เขาบอกเนี่ยเพราะมันน่าจะขายแพงกว่าไอตัว War Bond ปัจจุบันอยู่แล้วแหละ เป็น War Bond Premium ปัจจุบันก็คือ Steel Veteran ใช่ไหม จะขายอยู่ในเกมประมาณ หนึ่งพัน เงินเติม ซึ่งถ้าเราเติมเนี่ยมันก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้มันก็ราคาทั่วไปของเกมทั่วไปนะ แต่ตัวใหม่เนี่ยเขาอาจจะขายแพงกว่า ซึ่งมันดูจากแบบยอดผู้เล่นอะไรเงี้ย ยิ่งผู้เล่นเยอะเกมพวกนี้ก็มักจะขายแพง เพราะว่ามันเป็นแบบธุรกิจที่ดีนะ ยิ่งผู้เล่นเยอะยิ่งขายอะไรแพงเดี๋ยวยังไงคนมันก็ซื้ออยู่แล้ว แต่มันก็ซวยตรงที่ผู้เล่นจนๆอย่างผมเนี่ยต้องไปฟาร์มเอา เออยังดีนะที่เกมนี้มันฟาร์มเงินเติมได้ ใครยังไม่รู้ก็ฝากไปดูคลิปก็ได้ แต่เอาหลักๆนี่อีกคำถามหนึ่งที่สำคัญเนี่ยไออัปเดตเนี่ยมันจะมาวันไหน ทีมงานก็ตอบกลับเกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตพวกคอนเทนต์ใหม่หรือว่าอัปเดตใหญ่เลยในเกมเนี่ยเขาตอบกลับประมาณว่าพวกอัปเดตใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมาทุกวันพฤหัสแรกของเดือน หรืออาจจะมาในวันพฤหัสที่สองของเดือน แต่เนื่องจากเดือนแรกที่เกมมันเปิดเนี่ยมันเจอปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์นี่แหละหลายคนเล่นไม่ได้เรื่องอัปเดตคอนเทนต์ใหม่หรือว่าเรื่องหุ่นยนต์เรื่องอาวุธใหม่อะไรเงี้ยเลยโดนเลื่อนออกมานี่จริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราคงได้ขับหุ่น mech แล้วก็ได้ปืนใหม่มาใช้ไปตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีปัญหาไงแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นะณขณะนี้เรื่องปัญหาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันดูน่าจะดีขึ้นและน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะและต้องรอดูกันทีว่าผู้พัฒนาเกมนี้เนี่ยเขาจะดำเนินแผนการไอการอัปเดตทุกวันพฤหัสนี้ต่อหรือไม่หรือว่าจะเปลี่ยนไปวันอื่นเลยเพราะว่าปัญหาเซิร์ฟเวอร์นี่แหละลองเดาแบบเล่นๆถ้าสมมติว่าเราโชคดีกันจัดๆเลยนะมันก็อาจจะอัปเดตเข้ามาในวันพฤหัสนี้เลยแล้วก็อาจจะเป็นอัปเดตฟรีก็จะเป็น Stratagem ที่เป็นหุ่นยนต์ให้เราไปซื้อโดยใช้เงินในเกมเหมือนกับเราไปซื้อ Stratagem อื่นๆในเกมเนี่ยเนาะแต่ถ้าไม่นะถ้าเราดวงซวยกันก็อาจจะมาพฤหัสหน้าหรือไม่ก็เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลยเพราะบางทีพวกทีมงานเขายังวุ่นๆกับเรื่องเซิร์ฟเวอร์อยู่อะไรอย่างงี้ก็ถ้าให้ชัวร์สุดเราก็ต้องไปนั่งฟาร์ม super credit รอไว้ก่อนเลยจะเก็บในตัวสัก หนึ่งพัน ก็ได้หรือถ้าแบบ safe safe เลยนะผมคิดว่า หนึ่งพันห้าร้อย เพราะว่าราคา Battle Pass ของเกมทั่วไปเนี่ยมันขายแพงสุดอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทก็ตีเป็นเงินในเกมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างงี้อันนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆแต่ก็ถ้าใครอยาก support ช่องนี้นะหรือว่าชอบคลิปเนี่ยผมก็แนะนำให้กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันยังไงถ้ามีข้อมูลใหม่เนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปก่อนละไปฟาร์มต่อ